ครับความพร้อมนะครับ
สาวแจงมาแล
ชุดแฟนซีชุด
้ว
เอฟ ซี แต่งกายสวยงามพร้อมกันแล้วครับผมนะครับอีกคนหนึ่งก็จะมีการเดินพเลทช้างนะจ๊ะ
ดูบนหัวควาน
อาต่อไปที่ผมน้องจุ๊บแจงครับประตูที่สองครับตอนนี้นิ่งหน่องนะครับสายก้นแล้วครับหันหลังหันกล้องสายก้นและชิปลูกนี้อัดเข้าไปอ้าว
โอ้ยพี่หนังใส่ก้น เอ๊
มาจนได้ครับสองประตู
พี่หนังใส่ก้นใส่
เย้
มานะครับกับ Jubjang Family พร้อมนะครับจุ๊บแจง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ yes นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผู้รักษาประตู
เข้าแบบง่ายๆเลยนะคะ
อย่าบอกนะว่าแอบชอบน้อง
งงมาก
อย่าบอกนะว่านี่น้องแอบชอบน้องปล่อยเข้าแบบง่ายๆเมื่อกี้ตายแล้ว
เราพากแซวพี่นิ่งหน่องว่านิ่งหน่องชอบจุ๊บแจง
โอ้ ยกิ๊กกันก็ไม่บอกไม่ได้กิ๊กครับเป็นความรัก
นะครับหลากสีสันครับจัดต่อครับชิปลูกนี้ครับคิก เข้าแล้ว
เข้าอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยพี่นิ่งหน่องปล่อยให้เข้าอย่างเดียวเลยนะคะ
มาแล้วครับหนึ่งประตูครับผมนะครับมาแล้วครับนะครับมกราครับผมอ่ะต่อไปครับ น้องจุ๊บแจง
จุ๊บแจงเอาวันนี้แจงมาเร็ว วันนี้แจงมาเร็วนะคะ
เอาละจุ๊บแจงครับผมนะครับตอนนี้ยังศูนย์ประตูอยู่ครับประตูก็ได้จุ๊บแจงครับประตูแรกครับชิป
โอ้
อ้าวไม่ได้
โด่งไปนะคะโดนขาพี่นิ่งหน่องนะไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าเอ้า
เยอะแจงมาแล้ว
จุ๊บแจงมา
ได้ถุงอะไรมาด้วยนั่น
จุ๊บแจงจะแจกอะไรเหรอ สายให้หรือสายรับ
ได้ถุงอะไรมาควาญแจ็ค
อะไรครับ อ่ะจุ๊บแจงพร้อมลูกหนึ่งสองที่ตรงนี้
เดินมาแบบ slow life นะคะ
หนึ่งประตูครับผมที่เท้าน้องจุ๊บแจงครับขาตีไข่แตกแล้ว
สุดยอดมากแจงสุดยอดมาก
จุ๊บแจง
อ้าวแจงไปเตะลูกนั้นก่อน
อ้าวเก็บไป เอาต่อแล้วจุ๊บแจง พี่พี่ดูไหม
เดินมาแบบ slow life แบบอึงรับไปอีกหนึ่งร้อยขอบคุณค่ะพี่โอ
จุ๊บแจง ชิปชิปชิปตัวที่สอง ชิปลูกนี้โอ้
โอ้
ให้แล้ว
ออกข้างไปเลยนะคะ
ยังไม่ได้ที่สองสู่ประตูเหมือนเดิมฮะมา โอ้ผ่านไปก็หลายนาทีแล้วตอนนี้ยังตีไข่ไม่แตกต่อไปครับน้องจุ๊บแจงบ้างครับผม
แจงมาแล้วแจงมาแล้ว มีการเลือกลูกบอลด้วยนะคะ เดินมาแบบสโลว์อีกแล้วนะคะ
จุ๊บแจงฮะ อ่ะเลยฮะจุ๊บแจงฮะตรงๆจุ๊บแจงชิป เข้าแล้วอุ้ยยังอ่ะ
โอ้ ผู้รักษาประตูสกัดไว้ได้นะคะ
ไม่ได้อีกอ่ะต่อไปครับผม
ไม่มีนักกีฬาเชือกไหนยิงเข้าประตูเลยครับท่านผู้ชมครับอ๋อลอยเลย
เอาแจงมาก่อน
นักกีฬาเชือกต่อไปครับมาแล้วนะครับนี่เขามีแฟนเพจแฟนเยอะแยะครับผู้ติดตามมาเยอะนะครับน้องจุ๊บแจงครับ
เย้
จุ๊บแจง อนาคตช่องสมชายมาดีก็อาจจะดังจากช่องจุ๊บแจงก็ได้นะ ช่องอาเจียง Channel ด้วยนะเอาทิ้งลูกนี้ไปครับโอ้โห ใครเป็นไรลูก
ออกข้างออกข้าง แต่งหน้าก่อนนะคะแต่งหน้าก่อน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นรอบรอบต่อไปนะคะให้เขาเอามาให้กินข้างหลังดีกว่าเนาะ มาแล้วนะคะแม่สาวคิ้วโก่ง ขนตาด้วยขนตา <laughs> ขนตาเป็นพวงมาเลยนะคะโอ้ย <laughs> โอ้ย วันนี้มีทั้งคิ้วทั้งขนตาด้วยนะคะวันนี้
จุ๊บแจง
โอ้ยออกข้างไป
จังหวะนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับผมนะครับภาพอีกนะครับก็ยังนะครับ
<laughs> คิ้วอยู่ข้างหนึ่ง ดิฉัน
ต่อไป
แจงมาแจง
มาแล้วนะครับน้องจุ๊บแจงครับ
ไปแจงแล้ว เอ
กับพี่ควานหน้ามน
๊
หนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงครับช่วงนี้นะครับไม่หวาดไม่ไหวกันกับเรื่องยอดวิวยอดไลค์เยอะแยะเลยนะครับ Jubjang Family ยิงลูกที่
โอ้
นี่ครับมาศึกษากับพี่ๆเรานะ
ออกข้างไปนะคะออกข้างไป
ตอนนี้มีชื่อเสียงเยอะแยะเลยดังไกลออกทีวีมาโอ้เยอะครับ Jubjang Family
นะครับอย่างดีนะครับสำหรับนักแสดงของเราเตะเดียวๆไม่เข้าก็ไปคุยกันมาเตะแบบสองเชือกเลย
โอ้แจงมาแล้วแจงมาแล้ว
นะครับอีกเชือกหนึ่งลองเชือกหนึ่งนะครับใส่ประตูแม่นยำมากๆเลยเชือกต่อไปครับผมน้องจุ๊บแจงครับมาจากไหนหนึ่งสองสามยิงลูกนี้ไปครับจุ๊บแจงโอ้
แจงมาแล้วนะคะ
โห เดี๋ยวแห้ง
เตะแรงมากโดนผู้รักษาประตูอีกแล้วนะคะแจง
ใช่ประตูเดียว
ต่อไปครับ
แจงมาแล้วแจง
ต่อไปนะครับจุ๊บแจง
มาแสดงฉากเดียวนะคะเตะบอลอย่างเดียว
เออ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  น้องจุ๊บแจง ชิปลูกนี้เข้ามาเป็นประตูที่สองครับผม
Very good
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดครับเหลี่ยมดีนะครับหักข้อไปนะครับปั่นจนหักข้อนะครับจังหวะที่ชิปนะลูกนี้นะครับผู้รักษาประตูค่อนข้างที่จะนะครับพลาด
เก็บแรงไว้เตะบอลอย่างเดียวแล้วมาแล้ว
เราไปต้อนรับน้องจุ๊บแจงครับไหนเสียงปรบมืออยู่ไหนน้องปรบมือหน่อยเร็ว
เดินมาแบบนางงามโลกอีกแล้วนะคะ
อาแล้วจุ๊บแจงประตูที่สองมา จุ๊บแจงโอ้
โอ้ยออกข้างไป
รีบไหลรีบไปนะอ่ะยังไม่ได้ประตูที่สองครับ
ผิดประตูผิดประตู
รอบเช้าเนี่ยเข้ากรอบอยู่นะผู้รักษาประตูเออเข้าเดี๋ยวเข้าด้วยเออรอบเช้ายิงเข้านะ
มาแล้วนะคะโอ้วันนี้ ถือกล้องด้วยบ่
อ่าต่อไปครับน้องจุ๊บแจงครับเดี๋ยวนี้ออกทีวีบ่อยๆครับจุ๊บแจงเนี่ย
มาแล้วนะคะนางสาวไทย
สงสัยว่าทาง หลายๆค่ายช่องทีวีก็คงจะบอกพี่ควานแหละอ่ะลงแบบไหนขออนุญาตลงในช่องทีวีแล้ว ไม่เข้านะครับ แจง
ออกข้างไปอีกแล้วนะคะ
นะครับต่อไป นี่มาแล้ว น้องจุ๊บแจง มาแล้วนะครับน้อง jubjang Family
ดูพี่แจงดูพี่แจง
กูแจงมาแล้วแจงมาแล้ว
พร้อมแล้วตอนนี้ ยิงไปแล้วโอ้
โอ้ออกข้างไปแล้ว
โห ไม่เข้า
ออกข้างไปแล้ว
โอเคนั่งด้านหน้าอ่ะต่อไปก็นั่งโพสท่ากันต่อเลยก็แล้วกันครับผม เซียโลยกสองนะยกสองกันหลังนั่งโพสท่ากันหลังท่านได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ
ลุกได้แล้วแจงลุกได้แล้ว เขาสวัสดีเสร็จแล้ว
โอเคอ่ะทุกท่านครับขอเสียงปรบมือครับผมเป็นกำลังใจกับน้องเสือทุกท่านนะครับช่วงแรกโชว์แรกครับเซโลทักทาย
ยกแล้วค่ะยกแล้วพี่เล็ก
ตอนนี้ผู้ชมอยากโยกมาทักทายกับช้างเมื่อกี้น้องช้างได้ทักทาย
เข้าสองเลย
น้องทั้งคู่นะ ก็
อ้าวนางสาวไทยมาแล้วนะคะ
ไปกันเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยสวยงามจัดไปสองประตู ต่อไปครับประตูที่สามนะครับจุ๊บแจงเช่นนี้ไม่เคยทำให้คุณผู้ชมผิดหวัง นะครับหนึ่งสองชิปนี้เข้า
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
ไม่เป็นไร
โดนขาเอาจริงๆอ่ะต้องต้องดู วี อาร์
ประตูที่สามมาแต่น้องจุ๊บแจงไม่ได้เพราะเราบ่ายวันนี้อ้าวต่อไป
ขอดูภาพ วี อาร์หน่อยค่ะ โอ้ โอ้
ทองต่อเลย
เพราะว่าโดนขาหลังพี่ทองคำนะน่าจะเข้าอยู่นะ
อ่าต่อไปครับจุ๊บแจงประตูที่สองมาลุ้นกันต่อจากน้องจุ๊บแจง มาแล้วชิปลูกนี้ชิปไปลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับผม ตีสวยแต่ยังไม่ตรงกรอบนะ ดินแดนตำไรผมอันตำไรบ้านผมนั่นหรือก็คือสร้างเลี้ยงสร้างตัวโตอยู่บ้านกระโถตากลางแรงมาพาสร้างไปอาบน้ำในลำม
<laughs> แจงยังห่วง ห่วงข้างหลังอยู่ ไอ้เนียนเนียนเนียนเต้นไปด้วยถอยไปด้วย <laughs>
ู อะเอออะเอออะเอ ยอะเอยนะครับสำหรับนำโชคกับแสนคำครับ
แจงมาแล้วแจงมาแล้ว
อ่าต่อไปครับเรามาต้อนรับน้องจุ๊บแจง
อ่า เดินสโลเป็นนางงามมาอีกแล้วนะคะ
ยังอยู่หนึ่งประตูนะครับ
จะเตะเข้าสวยๆเหมือนบ่อพลอยหรือเปล่า
ยังอยู่หนึ่งประตูนะผมน้องจุ๊บแจงนะครับประตูที่สองจุ๊บแจงชิปลูกนี้โอ้โหตรงตัวผู้รักษาประตู
โอ้อัดหน้าพี่ทองแท่งเออพี่ทองคำเต็มๆเลยนะคะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มาแล้วนะคะ คุณจุ๊บแจง
เข้าไปแล้วหนึ่งลูก เอาละครับต่อไปน้องจุ๊บแจง
เย้ วิถีสโลไลท์นางสาวไทยมาแล้วนะคะ
อยากเป็นยังก็มูเลย
หัวลายมาเลยนะแจง
อ้าวแจงนี้ลูกนี้เอ้า
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับสองประตูแล้ว
แจง
เข้าไปแล้วครับ
เย้วันนี้แจงเตะเข้าเลยนะ
โอ้ยสุดยอดครับต่อไป
ในพี่แจงหนูพี่แจงมาแล้วดูพี่แจงมาแล้ว
น้องจุ๊บแจง
แจงมาแล้วค่ะ
จุ๊บแจง ยังไงจุ๊บแจงยิงลูกนี้เอ้
โอ้
ยสุดยอดเลยผู้รักษาประตู้
โดนสกัดไว้ได
มั่นใจมั่นใจแต่เสียใจ จุ๊บแจง เชิญเชิญเชิญเฮ้ยเฮ้
ขอเสื้ออึ่งด้วยนะคะทุกคน โอ้
ย
แจงก็เข้าแจงก็เข้า
ต่อต่อไปก็เข้าเป็นว่าเล่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อืม เธอเลิกอาบน้ำแล้วใช่ไหม อาบแล้วนะคะอาบแล้ว ถ้าเห็นสภาพขี้เหร่คืออาบแล้วนะคะแต่ถ้าตัวขาวๆคือยังไม่อาบ โอ้ หนูไปเติมสีอะไรมาอีกลูก โอ้ยเนาะ
แชมป์ยังก็รีบกันหมวกหล่นแล้ว
แจงมาแล้วแจงจะมาแล้ว แจงมาแล้ว
อ่ะต่อไปจุ๊บแจง วันนี้วันอาทิตย์นะครับเจ้าที่ของเราในการต้อนรับดูแลนะครับอาจจะไม่ทั่วถึงเนื่องด้วยนะครับก็พักผ่อนครึ่งหนึ่งมาทำงานครึ่งหนึ่งสับเปลี่ยนกันนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์
โอ
ไม่ได้หยุด้แล้วครับพี่น้องสับเปลี่ยนกันเอา
เตะออกประตูทางเข้าไปแล้วนะคะจุ๊บแจงนะคะเตะเข้าประตูทางเข้าไปแล้วนะคะ
หยุดไม่ได้ครับต้อนรับ นะครับท่านที่มาเยี่ยมเยือนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมากันเยอะนะฮะ
โอ้คุณจุ๊บแจงนะคะเตะเข้าประตูเข้า
แต่จันทร์นึกสุขนะครับบุคลากรเจ้าที่ของเราก็จะนะครับพร้อมต้อนรับเต็ม
ไม่ใช่ประตูโกนะคะเตะเข้าประตูเข้าไปแล้ว